สวัสดีครับ รายการเพราะคุณคือที่รัก ก็มาพบกับท่านอีกเช่นเคยนะครับ ในวันนี้มีผมชุพลเป็นผู้ดำเนินรายการนะครับ รายการนี้ก็ผลิตโดยองค์การก้าวไปสู่ความสว่างครับสื่อคริสเตียนไทย ทุกวันอังคารครับเวลา 13:30 น.โดยประมาณนะครับ ทางเพจ LHM Thailand on the Air แห่งนี้นะครับ LHM Thailand on the Air ใครที่ยังไม่ได้เข้าไปเป็นเพื่อนยังไม่ได้ลงทะเบียนเข้าไปเนี่ยนะครับ ก็ขอเชิญนะครับเข้าไปลงทะเบียนกันได้เลยทางเพจ LHM Thailand on the Air นะครับ วันนี้ครับผม อยากจะนำเอา ข้อคิดนะฮะเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับชีวิตการทำงานกับการเปลี่ยนแปลงมาฝากกับคุณผู้ชมนะครับ ซึ่งก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมในช่วงนี้นะฮะเพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นการเขาเรียกว่ามีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของชีวิตและก็การงานนะครับบางท่านก็เกษียณไปบางท่านก็ถูก เรียกว่ามีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับ ก็เชิญเข้ามาพูดคุยกันครับ เข้ามาคอมเมนต์ นะฮะที่ใต้เพจนี้ก็ได้นะครับ หรือ อยากจะฝากชื่อที่อยู่เอาไว้เพื่อพูดคุยเพื่อติดต่อ แล้วก็ขอรบกวนฝากกดแชร์ให้ด้วยนะครับ ฝากกดแชร์นะฮะกดไลค์ก็โอเค แต่ว่ากดแชร์ก็ดีนะฮะแชร์ไปในกลุ่ม LINE แชร์ไปในกลุ่มเฟซของท่านอะไรแบบนี้ของเพื่อนของท่านเนี่ยนะฮะก็จะได้มีผู้ชมมากขึ้นนะครับเอาละครับก็ขอทักทายมายังคุณผู้ฟังคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะที่กำลัง เข้ามาแล้วแล้วก็รับชมอยู่ รับชมการถ่ายทอดสดอยู่ในขณะนี้นะครับ ก็มีใครบ้างอยู่ที่ไหนจังหวัดอะไรนะฮะก็กดคลิกกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ทิ้งคอมเมนต์เอาไว้ด้วยนะครับ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ วันนี้นะฮะ ถ้ามีอะไรผิดพลาดก็แนะนำติชมกันเข้ามาได้นะครับ ทางในเพจ LHM Thailand on the Air หรือว่าหมายเลขโทรศัพท์ 080 621 8722 ก็ได้นะครับเอาละครับไม่ว่าชีวิต คุณเนี่ยกำลังรับมือกับปัญหาหรือเผชิญหน้ากับวิกฤตอะไรอยู่นะฮะหรือว่าท่านกำลัง จะจนตรอกมืดแปดด้านนะครับ คิด หาทางออกไม่ได้ ก็ขอให้รู้ว่าเรารักห่วงใยใส่ใจคุณ เพราะคุณคือที่รักครับเอาละครับ รายการเพราะคุณคือที่รักนะครับ ก็นำความรักนำความห่วงใยมาถึงคุณผู้ชมทุกท่านครับ ก็ไม่ใช่คุณคนเดียวครับที่ต้องเจอเรื่องแบบนี้ ดังนั้นในวันนี้นะฮะหัวข้อชีวิตการทำงานกับการเปลี่ยนแปลงนะฮะก็จะเป็นอย่างไรลองมาติดตามรับฟังข้อคิดดีๆกันนะครับ ช่วงนี้เดี๋ยวพักฟังเพลงเพราะๆจากทางรายการกันก่อนครับ
เพราะในโลกใบนี้ ต้องมีแสงสว่างนำทาง มีคนมากมายหมดหวังต้องการรักเติมในใจ ในค่ำคืนมืดมัวให้ข้าเป็นแสงสว่างส่องไป บอกกับคนมากมายเรื่องพระองค์ ขอทรงตรัสในใจ มีสิ่งใดที่ข้าควรทำให้พระองค์นำความคิดให้เป็นเหมือนน้ำพระทัย ให้ทุกคนชื่นชมเมื่อเห็นพระองค์ยิ่งใหญ่เพียงไหน มอบร่างกายและจิตใจเพื่อรับใช้ประกาศพระนาม ให้ชีวิตนี้สะท้อนรักของพระองค์ให้คนมากมายได้เห็น ให้ข้าเป็นพระพรเพื่อคนทุกคนมาถึงความจริง ให้ความรักนี้ที่มีเป็นแสงนำทางให้เรานับจากวันนี้ ให้ชีวิตที่มีเป็นแสงสะท้อนไป เพราะในโลกใบนี้ ต้องมีแสงสว่างนำทาง มีคนมากมายหมดหวังต้องการรักเติมในใจ ในค่ำคืนมืดมัวให้ข้าเป็นแสงสว่างส่องไป บอกกับคนมากมายเรื่องพระองค์ ขอทรงตรัสในใจ มีสิ่งใดที่ข้าควรทำให้พระองค์นำความคิดให้เป็นเหมือนน้ำพระทัย ให้ทุกคนชื่นชมเมื่อเห็นพระองค์ยิ่งใหญ่เพียงไหน มอบร่างกายและจิตใจเพื่อรับใช้ประกาศพระนาม ให้ชีวิตนี้สะท้อนรักของพระองค์ให้คนมากมายได้เห็น ให้ข้าเป็นพระพรเพื่อคนทุกคนมาถึงความจริง ให้ความรักนี้ที่มีเป็นแสงนำทางให้เรานับจากวันนี้ ให้ชีวิตที่มีเป็นแสงสะท้อนไป ให้ชีวิตนี้สะท้อนรักของพระองค์ให้คนมากมายได้เห็นให้ข้าเป็นพระพรเพื่อคนทุกคนมาถึงความจริง ให้ความรักนี้ที่มีเป็นแสงนำทางให้เรานับจากวันนี้ ให้ชีวิตที่มีเป็นแสงสะท้อนไป ให้คนรู้ว่าใครที่นำข้าไป
ก็มาพบกันในวันนี้นะครับในช่วงแรกครับก็จะมี หัวข้อที่บอกแล้วนะครับการเปลี่ยนแปลงนะฮะก็เรียกว่าเปลี่ยนแปลง ชีวิตผ่านการงานนะฮะก็คือจากชีวิตการทำงานกับการเปลี่ยนแปลงนั่นเองนะฮะฟังดูแล้วก็คงจะพอ เข้าใจดีนะครับ คุณผู้ชมครับก็มีเพื่อนของผมคนหนึ่งครับเขาก็เคยพูดเอาไว้ว่า อดีตคือความฝัน ปัจจุบันคือความจริงอนาคตคือสิ่งที่ไม่แน่นอน ความแน่นอนคือการเปลี่ยนแปลง คำพูดนี้นะฮะก็เขาเรียกว่าเมื่อได้ฟังครั้งแรกเนี่ยก็อาจจะนึกตลกกับคำพูดของเขานะฮะแต่ว่าเมื่อเหตุการณ์มันอะไรต่างๆเนี่ยมันเกิดขึ้นจริงเนี่ยนะฮะผมก็อึ้งเหมือนกันนะฮะซึ่งก็เรียกว่า ไม่รู้ว่าเอ๊ะมันจะเป็นไปได้ไหมจะเกิดขึ้นจริงไหมนะฮะในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเนี่ยนะครับแต่ว่าซึ่งจริงๆแล้วตัวผมเองก็เคยชินนะฮะกับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในชีวิตนะฮะหลายครั้งด้วยเหมือนกันคือตั้งแต่สมัยเรียนจนมาถึงการทำงาน มาถึงการรับใช้เนี่ยนะฮะแล้วก็เพียงแต่ว่าก็ยังงงกับชีวิตเหมือนกันว่าเอ๊ะมันเกิดการเปลี่ยนแปลงกันสักกี่ครั้งเนี่ยหรือว่าเราจะต้องเจอการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะครับ นี่แหละฮะการทำงานก็มีการเปลี่ยนแปลงตลอดนะครับชีวิตก็มีการเปลี่ยนแปลงตลอดเช่น ในการทำงานเนี่ยอาจจะเปลี่ยนระบบนะฮะอาจจะเปลี่ยนโปรแกรมนะฮะการทำงาน เพื่อนร่วมงานลาออกหรือว่าเปลี่ยนหัวหน้าเปลี่ยนผู้บริหารหรืออาจจะต้องย้ายที่ทำงานอะไรต่างๆหรือว่าเกษียณไปอะไรประมาณนี้นะฮะซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็เกิดขึ้นได้กับทุกวันและก็กับทุกคนด้วยนะฮะเราก็ต้องหัดสังเกตการเปลี่ยนแปลงว่ามันเป็นระยะ ไหนนะฮะไม่ว่าจะมาจากเรื่องราวต่างๆของชีวิตเนี่ยบางทีการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นก็ต้องฟังหูไว้หูด้วยเหมือนกันนะฮะเตรียมตัวให้ดีกับสิ่งที่ เกิดขึ้นนะครับหรือว่าถ้าเหตุการณ์นั้นเนี่ยมันเกิดขึ้นแบบไม่ทันตั้งตัวนะก็ให้รีบตั้งสตินะแล้วก็ปรับตัวเข้ากับการเปลี่ยนแปลงให้เร็วที่สุดนะครับไม่จมอยู่กับเขาเรียกว่า comfort zone นะ ที่เคยเป็นอยู่นะที่มันอาจเรียกว่าไม่มีวันที่จะหวนกลับไปอีกแล้วแต่ว่าที่สำคัญนะครับอย่าได้แสดงอาการต่อต้านหรือไม่เห็นด้วยกับการเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็ให้เราเนี่ยให้ท่านเนี่ยควรคำนึงไว้เสมอว่า คนปรับตัวไม่ได้เนี่ยก็ต้องพ่ายแพ้ไปนะครับแล้วก็สำนึกไว้เสมอว่าถึงแม้ว่าเราจะทำงานมานานแค่ไหนนะฮะตำแหน่งใหญ่แค่ไหนนะก็เป็นแค่เฟืองตัวหนึ่งนะฮะก็ไม่มีใครใหญ่ไปกว่าองค์กร ไม่มีใครใหญ่ไปกว่าองค์การแล้วก็อะไรต่างๆเนี่ยนะฮะ ก็ดูจากบริษัท Apple เนี่ยนะครับถึงแม้ว่าจะไม่มีสตีฟ จ็อบส์แล้วนะครับแต่ว่าบริษัทเขาก็ยังคงอยู่ได้นะฮะมูลค่าบริษัทก็เพิ่มมากกว่าเดิมจนเป็นบริษัทอันดับหนึ่งของโลกเลยนะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับการเปลี่ยนแปลงอาจทำให้เราเนี่ยเจอสิ่งที่สนุกกว่าเดิมน่าสนใจกว่าเดิมเจอโลกใหม่ที่เราไม่เคยคาดคิดมาก่อนก็ได้เพราะฉะนั้นนะฮะตั้งสติให้ดีเตรียมตัวเตรียมใจปรับตัวยอมรับให้ได้กับการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นนะครับ ก็ชีวิตกับการทำงานที่มีการเปลี่ยนแปลงในวันนี้เดี๋ยวยังมีต่อในตอนที่2นะฮะซึ่งมีข้อคิดดีๆที่จะมาพูดคุยบอกกับท่านด้วยช่วงนี้เดี๋ยวพักฟังเพลงจากทางรายการกันอีกหนึ่งบทเพลงครับ
ในวันที่ต้องร้องไห้เมื่อใจสิ้นหนทาง ไม่มีแรงจะเดินอีกต่อไป พระเจ้าเป็นทุกคำตอบและทรงอยู่ไม่ไกล แค่เพียงยอมเปิดใจให้พระองค์ เมื่อชีวิตมีปัญหา เมื่อพายุโถมเข้าใส่ ความหวังทั้งหัวใจขอฝากไว้ที่พระองค์ พระองค์ไม่เคยทอดทิ้ง ให้ต้องเดินอยู่ลำพัง ชีวิตคือความหวังในพระองค์ เมื่อวันที่สิ้นหนทางแค่วางภาระลง พระองค์จะดู แลไม่ห่างไกล กราบทูลได้ทุกๆอย่าง พระองค์ทรงเข้าใจ มอบทุกๆสิ่งไว้ให้พระองค์ เมื่อชีวิตมีปัญหา เมื่อพายุโถมเข้าใส่ ความหวังทั้งหัวใจ ขอฝากไว้ที่พระองค์ พระองค์ไม่เคยทอดทิ้ง ให้ต้องเดินอยู่ลำพัง ชีวิตคือความหวังในพระองค์ เมื่อชีวิตมีปัญหา เมื่อพายุโถมเข้าใส่ ความหวังทั้งหัวใจ ขอฝากไว้ที่พระองค์ พระองค์ไม่เคยทอดทิ้ง ให้ต้องเดินอยู่ลำพัง ชีวิตคือความหวังในพระองค์ เมื่อชีวิตมีปัญหา เมื่อพายุโถมเข้าใส่ ความหวังทั้งหัวใจ ขอฝากไว้ที่พระองค์ พระองค์ไม่เคยทอดทิ้ง ให้ต้องเดินอยู่ลำพัง ชีวิตคือความหวังในพระองค์ ชีวิตคือความหวังในพระองค์
คุณผู้ชมครับก็มาพบกันในช่วงที่2นะครับในวันนี้กับรายการเพราะคุณคือที่รักนะครับ ก็อยากจะแบ่งปันข้อคิดดีๆนะฮะเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงชีวิตนะฮะที่เขาเรียกว่าผ่านการงานนะฮะคือเราเคยได้พูดถึงเหตุผล ที่เราต้องทำงานนะครับ เหตุผลที่เราทำงานเหตุผลแรกเนี่ยก็เพราะว่างานคือคำสั่งสวรรค์เลยก็ว่าได้นะครับ <laughs> ที่หลายคนอยากจะทำหลายคนอยากจะได้ หลายคนอยากจะมีงานทำใช่ไหมครับ ในพระคริสตธรรมคัมภีร์เนี่ยนะก็ให้เหตุผลที่ บอกกับเราด้วยเหมือนกันว่าที่เราต้องทำงานเนี่ยก็เพราะการงานที่เราทำเนี่ยเป็นวิธีการที่พระเจ้าเนี่ยนะทรงใช้เปลี่ยนแปลงลักษณะชีวิตของเรานะฮะงานคือเครื่องมือที่จะ นำไปสู่เขาเรียกว่าความเติบโตในชีวิตของเรานะฮะเรารู้ว่าในพระคัมภีร์นะฮะในโรมบทที่ 8 ข้อ 28 ถึง 29 บอกว่าเรารู้ว่าเหตุการณ์ทุกอย่าง ร่วมกันก่อ ผลดีแก่คนที่รักพระเจ้า คือแก่คนทั้งหลายที่พระองค์ทรงเรียกตามพระประสงค์ของพระองค์ เพราะว่าทุกคนที่พระองค์ได้ทรงเลือกไว้แล้ว พระองค์ทรงกำหนดไว้ก่อนให้เป็น ตามพระฉายาแห่งพระบุตรของพระองค์ เพื่อพระบุตรนั้นจะได้เป็นบุตรหัวปีท่ามกลางพี่น้องจำนวนมาก นี่แหละครับ จากพระเจ้านี้จากพระคำของพระเจ้าตอนนี้นะครับ เราเห็นถึงเป้าหมายสูงสุดของพระเจ้าสำหรับเราทุกคน นั่นก็คือให้เป็นเหมือนพระบุตรของพระองค์นะครับ บ่อยครั้งนะฮะที่พระเจ้าเนี่ยใช้สถานการณ์ในงานของเรานะเพื่อพระประสงค์ของพระองค์ในการที่จะปั้นแต่งแล้วก็ก่อร่าง ชีวิตของเราเนี่ยให้เป็นเหมือนกับองค์พระเยซูคริสต์นะครับ คุณผู้ชมครับท่านเคยสังเกตไหมครับว่า มันเป็นเรื่องง่ายที่เราเนี่ยจะมีความสุขนะฮะเวลาที่เราอยู่ในคริสตจักรก็ดีในที่ทำงานก็ดีนะฮะหรือที่บ้านก็ดีประมาณนั้นแต่เมื่อเรากลับสู่เข้าไปที่ทำงานอะไรเงี้ยนะฮะความกดดันหรือว่าความดันของเราเนี่ยมันก็อาจจะเปลี่ยนแปลงไปนะมันอาจจะพุ่งขึ้นก็ได้พร้อมกับเสียงที่จะแบบอยากจะร้องกรี๊ดหรือว่า ส่งเสียงดังไปเลยนะฮะคือในสถานการณ์ต่างๆของเราเนี่ยก็ทำให้เราเนี่ยต้องรับมือกับปัญหาของผู้คนก็เรียกว่าเส้นสายอำนาจการจัดการกับความโกรธความเกลียดการล่อลวงความโลภกิเลสตัณหาการคดโกงการเอารัดเอาเปรียบการทะเลาะเบาะแว้งอิจฉาริษยาโอ้เยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมครับเวลาที่เราทำงานดังนั้นเนี่ยความปรารถนาของพระเจ้าเนี่ยก็คือทรงใช้งานที่เราทำเนี่ยเป็นเครื่องมือเปลี่ยนแปลงชีวิตเรานะดังที่กล่าวไว้ว่า เหล็กในพระคัมภีร์นะบอกว่าเหล็กลับเหล็กให้คมได้ฉันใด คนหนึ่งก็ลับเพื่อนของตนให้เฉียบแหลมได้ฉันนั้นนะครับดังนั้นเนี่ยหากเราต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่ยากลำบากนะในที่ทำงานของเราจงอย่าเพิ่งรีบยอมแพ้นะครับแทนที่จะวิ่งหนีเหมือนอย่างที่เคยอะไรเงี้ยก็ให้ลองใคร่ครวญดูว่าเอ๊ะพระเจ้าเนี่ยทรงต้องการ พูดอะไรกับเราหรือสอนอะไรเราผ่านเหตุการณ์ผ่านสถานการณ์เหล่านี้นะครับก็จงยอมให้สถานการณ์ต่างๆในงานของเราเนี่ยนะฮะเขาเรียกว่าเปิดเผยแง่มุมของชีวิตที่เราจำเป็นจะต้องเติบโตและก็สมบูรณ์แบบขึ้นนะครับ ก็เนี่ยนะฮะผมเองเนี่ยก็มักจะพบว่าคนที่ลาออกแล้วก็ย้าย ไปทำงานอื่นเนี่ยฮะโดยไม่จำกัดเขาเรียกว่าข้อ ไม่จัดการนะไม่จำกัดไม่จัดการกับข้อบกพร่องของตัวเองเนี่ยนะฮะมักจะลงเอยด้วยการนำปัญหาแบบเดิมเนี่ยไปยังที่ทำงานแห่งใหม่ ดังนั้นเนี่ยฮะถ้าเราวิ่งหนีความขัดแย้งโดยไม่ก็เรียกว่าไม่ไปบ่มเพาะลักษณะชีวิตแต่พระเจ้าเนี่ยต้องการใช้งานของเรานะฮะ เป็นเครื่องมือในการเปลี่ยนแปลงลักษณะชีวิตของเราด้วยนะครับ ก็อยากจะถามว่าเอ๊ะทำไมไม่ลองอธิษฐานดูนะฮะคำอธิษฐานนั้นมีพลังทำให้เกิดผลใช่ไหมครับนั้นทำไมไม่ลองอธิษฐานดูด้วยคำอธิษฐานอันเรียบง่ายนี่แหละครับก็ จะช่วยคุณได้นะฮะก่อนที่คุณจะออกไปทำงานในแต่ละวันนี่นะครับหรือยังไงในงานที่คุณทำเนี่ยก็อธิษฐานกับพระเจ้าดูนะแล้วก็ถ้าไม่รู้ว่าจะอธิษฐานอย่างไรเดี๋ยวลองมา อธิษฐานด้วยกันนะครับวันนี้ผมก็ขอจบลงด้วยคำอธิษฐานก็แล้วกันนะครับก็ถ้าท่าน อยากจะลองก็สามารถพูดตามหรือว่าจดจำเอาไว้ได้นะครับ โดยกล่าวคำอธิษฐานตามผมนะครับ พระเจ้าข้าพระองค์ขอบคุณพระองค์ สำหรับงานที่ทรงอวยพรให้แก่ข้าพระองค์ ขอทรงใช้สถานการณ์ต่างๆ จากการทำงานเพื่อให้ข้าพระองค์เติบโตและเปลี่ยนแปลง โปรดช่วยให้ข้าพระองค์สำแดงชีวิต อย่างพระคริสต์ในการจัดการสิ่งต่างๆในที่ทำงานได้ ขอความรักสันติสุขและความชื่นชมยินดีของพระองค์ ถูกสำแดงออกผ่านคำพูดและการกระทำของข้าพระองค์อย่างชัดเจน ตลอดทั้งวันในที่ทำงานในวันนี้ ข้าพระองค์อธิษฐาน ในพระนาม ของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน คุณผู้ชมครับก็นี่เป็นคำอธิษฐานที่ง่ายๆนะฮะที่ท่านสามารถนำไปอธิษฐานได้เมื่อเวลาที่ท่านทำงาน ในช่วงที่ท่านต้องเจอกับการเปลี่ยนแปลง ของการทำงานในช่วงนี้นะครับก็ขอส่งกำลังใจให้กับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับไม่ว่าการงานไม่ว่าอะไรต่างๆมันจะเปลี่ยนแปลงไปชีวิตของเรา ก็ยังคงเข้มแข็งต่อสู้ต่อไปได้นะครับเอาละครับวันนี้ขอพระเจ้าอวยพรคุณผู้ชมทุกท่านนะครับหวังว่าคงจะได้มีโอกาสพบกันแล้วก็มาติดตามรับชมกันกับรายการได้ใหม่ในครั้งต่อไปนะฮะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามรับชมและก็ขอพระเจ้าอวยพระพร ชีวิตของท่านผ่านการงานด้วยนะครับสวัสดีครับ
อย่ากระวนกระวายในสิ่งใดๆเลย แต่ต้องทูลพระเจ้าให้ทรงทราบทุกสิ่งที่พวกท่านขอ ด้วยการอธิษฐาน และการวิงวอน พร้อมกับการขอบพระคุณ แล้วสันติสุขของพระเจ้า ที่เกินความเข้าใจ จะคุ้มครองจิตใจและความคิดของท่านทั้งหลาย ไว้ในพระเยซูคริสต์ อย่ากระวนกระวายในสิ่งใดๆเลย แต่ต้องทูลพระเจ้าให้ทรงทราบทุกสิ่งที่พวกท่านขอ ด้วยการอธิษฐาน และการวิงวอน พร้อมกับการขอบพระคุณ แล้วสันติสุขของพระเจ้า ที่เกินความเข้าใจ จะคุ้มครองจิตใจ และความคิดของท่านทั้งหลาย ไว้ในพระเยซูคริสต์